แล้วคุยกัน feel ไหน
แฟนเลยค่ะ
feel แฟน
ค่ะ
feel แฟนคือยังไง
ก็คิดถึงกันรักกันห่วงใย
ที่รักจ๋าคุณมีหลักฐานไหม
มี
เป็น
ก็แชทไลน์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ทะเลาะกันหนูว่าพี่หนุ่มน่าจะมี
คลิปหนึ่งที่ทะเลาะกันเดี๋ยววันนี้ต้องขอเนี่ยยังไม่มี
นั่นแหละค่ะมันก็มีที่หนูให้กับตำรวจก็นั่นแหละค่ะมีคลิปนั้น
นะเดี๋ยว โอเคทะเลาะกันลักษณะยังไง
คือหนูจะจับแขนท่านแล้ว ท่านก็โมโหท่านก็ปัดมือแล้วก็ท่านเอาไฟฉายโขกหัวตัวเอง
เหรอ
ค่ะแต่คลิปนั้นหนูไม่ได้เป็นคนถ่ายค่ะลูกหนูเป็นคนถ่ายเหมือนว่า เอ้าทะเลาะกันทำไมหลวงลุงทะเลาะกับแม่ทำไม
แล้วโขกหัวตัวเองทำไมอ่ะ
นั่นสิเหมือนโกรธอะค่ะทำอะไรหนูไม่ได้
กดเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องอะไร
จะจับแขนเขา
จะจับแขน
เขาไม่ให้โดนตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนลูกหนูอยู่เหมือนวันนั้นน่ะหนูไปขอนอนที่คือ ในวัดเขาจะมีโรงแรมเหมือนโรงแรมเอาไว้รับรองพระผู้ใหญ่หรืออะไรที่มาพักหนูก็บอกว่า
อืมอืมอืม
หนูขอไปนอนที่นั่นได้ไหมเปิดห้องให้หนูห้องนึงได้ไหมวันนั้นเหมือนหนูไปหนูน่าจะไปไหนมาแล้วมันดึกแล้วค่ะเหมือนหนูผ่านตรงนั้นพอดี
อืม อืม
เหมือนท่านก็มาเปิดห้องให้หนูกับลูกค่ะ แต่ท่านเหมือนหนูอะเหมือนแซวอะอยากหยอกอะค่ะจะจับแขนแล้วด้วยความลูกหนูอยู่ท่านก็ไม่พอใจค่ะ
อืม
ท่านก็สะบัดแล้วท่านก็รู้สึกทำร้ายหนูไม่ได้แต่ท่านก็เลยเคาะหัวตัวเองค่ะ
อืม อืมโอเค
มันมีคลิปนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วอันอื่นๆไลน์ที่มีการพูดคุยที่รักอย่างงู้นนี้
ก็ มีค่ะ
คุยกันที่รักไหม
ที่รัก
คุยถึงขั้นที่มีสัมพันธ์ในโทรศัพท์ไหม sex phone
แต่ไม่มี sex phone ค่ะแต่ก็จะคิดถึงห่วงใยหรือรักกัน
ส่งรูปให้ดูไหม
ก็มีส่งรูปทั่วไปค่ะรูปเวลาไปต่างประเทศหรือ
รูปเปลื้องผ้ามีส่งไหม
เขาเหรอคะเขาส่งเหรอคะ
มีเขาส่งมาไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วเราส่งให้เขาไหม
มี
อ๋อโอเคเรามีส่งเปลื้องผ้าให้เขาแล้วท่านว่ายังไงท่านชอบ